ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี เราท่านทั้งหลาย พวกเรา พากันเกิดมา เป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้ฟังธรรมคำสอน แล้วก็มีชีวิตมาอยู่ถึงวันนี้ ท่านกล่าวว่ามีลาภเรียกว่าการที่จะเป็นเช่นนี้ได้นั้นเป็นสิ่งที่ยาก กิจโฉ มนุษย์สาปฏิลาโภการได้เป็นมนุษย์มันเป็นลาภอย่างยิ่ง กิจ โฉ พุทธานามุปโดการเกิดของพระพุทธเจ้าก็ยากเหลือเกิน กิจฉังมัจจานชีวิตตัง การจะมีชีวิตมาถึงวันนี้ก็ยากแท้ กิจฉังธรรมัสสวนัง เราจะมีโอกาสได้ฟังธรรมก็เป็นสิ่งยาก แต่ว่า บัดนี้ความเจริญของโลก ได้เจริญทำให้สิ่งยากๆนั้นกลายเป็นสิ่งง่าย อย่างการที่อยากจะฟังธรรม เราเปิดอินเทอร์เน็ต หรือเราเปิด วิทยุหรือเราเปิดโทรทัศน์ เราก็สามารถฟังธรรมได้ หรือเราจะไปที่วัดก็มีมากมายก่ายกอง หรือจะไปหาท่านสัตบุรุษก็พอหาได้ นี่สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่แต่ก่อนหากันยากนัก แต่เดี๋ยวนี้ก็หากันได้ง่าย ในขณะเดียวกัน ชีวิตของคนเราเนี่ย มันอยู่ปลายหอกปลายดาบเขาเรียกว่าอย่างนั้น ไม่รู้ความตายมันจะมาถึงเมื่อไหร่ มันเป็นสิ่งที่เราเดามันไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่ เราอุตส่าห์มีลมหายใจมา จนกระทั่งถึงวันนี้นั้น ก็จึงถือว่าเป็นโชคเป็นลาภ และทีนี้เราหายใจมาถึงวันนี้เราได้ทำอะไรบ้างนี่เป็นปัญหาสำคัญ ถ้าหากว่าเรามีชีวิตอยู่แต่ว่า เราไม่ได้ฟังธรรมแต่ว่าเราไม่ได้ปฏิบัติธรรม เราก็มีชีวิตที่สูญเปล่า ทำไมจึงเรียกว่ามีชีวิตที่สูญเปล่า เพราะว่ามันไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือไปเลย คนเราตายแล้วไม่ใช่ว่าตายไปเปล่าๆนะ ร่างกายตายไปก็จริงแต่ใจไม่ได้ตายตามร่างกายนี้ไปด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อใจของเราไปเนี่ยเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมและไม่ได้ทำบุญทานการกุศล เราก็มือเปล่าไปอ่ะ เมื่อมือเปล่าไปมันก็เรียกว่าเสียประโยชน์ที่เรา อุตส่าห์เกิดมาเป็นมนุษย์ได้ลาภอย่างดีแล้ว มีลาภอย่างดีแล้วแต่เราก็ลืมไปเสีย ไปทำแต่งานส่วนตัวไปทำแต่กิจอะไรสารพัด ทำจนกระทั่งมีเงินมีทองมีข้าวมีของ เรียกว่าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแล้วก็ยิ่งลืมใหญ่ ไม่ หันหน้าเข้าวัดไม่หันหน้า จำศีลฟังธรรมไม่หันหน้าเข้ามาปฏิบัติสมาธิภาวนา หลงว่าเราเนี่ยมีเงินทองมากโอ้เงินทองมากมาย แต่หาได้รู้ไหมว่าเงินทองเหล่านั้นเอาไปไม่ได้ ถ้าหากว่าเรายังทำจิตใจนี่ให้ผูกพันหรือว่ามีอุปทาน ในทรัพย์สินของเราเนี่ยตายไปมันไปเกิดเป็นเปรต ยิ่งแย่กันใหญ่ อย่างนี้เป็นต้น บางคนก็ถือว่าข้าพเจ้ามียศถาบรรดาศักดิ์สูงข้าพเจ้าใหญ่ข้าพเจ้าใหญ่โตสารพัดมี คนนับหน้าถือตามีศักดิ์ใหญ่แล้วก็มาหลงตน แล้วก็ไม่เข้าวัดฟังธรรมแล้วก็ไม่ปฏิบัติสมาธิภาวนา แม้ว่ายศถาบรรดาศักดิ์สูงยศถาบรรดาศักดิ์ก็เอาไปไม่ได้ จะเอาตามไปได้ยังไง ตายไปแล้วก็เผาจ้อยอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา ได้มาด้วยยากนี่จงพากันทำเถิด ถ้าพระเจ้าได้เตือนสติพวกเราไว้ว่าอเชวกิจจะมาตปัง กิจสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลรีบทำเสียในวันนี้ทีเดียว โกยัญญะมรณังสุเว ใครเล่าจะรู้จักว่าความตายจะมาถึงเราวันพรุ่งนี้นะหิโนสังครันเจนะมหาเสเนนะมัจจุนา พญามัจจุราชมันมีอำนาจเหนือใดทั้งสิ้น เพราะว่าพญามัจจุราชนั้นมันไม่ได้เลือกว่าคนนั้นเป็นคนมียศสูงนะคนนั้นมีเงินมากนะฉันไม่กล้าจับ เขาไม่กล้าจัดการให้ตาย ไม่มีพญามัจจุราชไม่ได้กลัว ไม่ว่าคนยากคนจนก็เหมือนกันฉันเป็นคนยากคนจนอย่าฆ่าฉันนะ อย่าทำลายฉันนะพญามัจจุราชไม่ฟัง เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายสติเรายังมีอยู่ เราอย่าพากันไปพากันหลง พากันหลงละเมอหลงกันไป ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นพระไม่ว่าคนนั้นจะเป็นโยม ทั้งพระทั้งโยมประมาทได้ด้วยกันทั้งนั้น บางทีเป็นพระบวชในพุทธศาสนาโอกาสดีที่จะปฏิบัติ สมาธิภาวนาให้ยิ่งขึ้นไป แต่ก็ขี้เกียจขี้คร้านซะนี่แล้วก็ไม่ได้ทำ มันก็เลยไม่ได้มีการพัฒนา ให้ความดีนั้นมีความมากยิ่งขึ้น ยิ่งเป็นฆราวาสก็หาว่าการงานมากเกินไป ไม่สามารถที่จะทำบุญทานการกุศล สมาธิภาวนาได้อย่างนี้นี่ก็เรียกว่าเข้าใจผิดคิดผิด เพราะเหตุนั้นเราท่านทั้งหลาย อปมาเดนะสัมปาเดถาติพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ก่อนที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานว่าอปมาเดนะสัมปาเดถา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดนี่เป็นปัจฉิมวาจา เรียกว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะเตือนพวกเราทั้งหลายสวัสดี
สาธุ